สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนสาวสาจ้า
สวัสดีครับ ผมบ่าวเหน่งครับ
มื้อนี้ก็กลับมาพบกับช่องสาวสา ชาแนลอีกแล้วเด้อจ้า
ครับผม
มื้อนี้สาวสากับบ่าวเหน่งสิพามากินหยังอ้าย
ตำสะไบนางครับ
ตำสะไบนางพี่น้องจ้าเอาอีกแล้ว
เออ <chuckles> แนวแซ่บก็หากินนะครับ
เมนูแนวแซ่บแม่นค่ะตำสะไบนางนัวๆแซ่บๆนะคะผักมื้อนี้ก็มีกวางตุ้งนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ผักแพรวแล้วก็หยังอ้ายผักกาดหิน
อา ไอ้ ผักกาดหิน
แล้วก็บักเขือ
อา มีหลายอย่างครับมื้อนี้ยกยกมาเบิดป่า
มีหลายอย่างค่ะมื้อนี้แล้วก็มะระค่ะ
แล้วก็ไอ้ขมขม
ขมๆมะระ
อาเข้ากันกับมะระครับผมมะระขี้นก
มาแซ่บๆนำกันกับสาวสากับบ่าวเหน่งจ้า
ครับ
ก่อนจะเบิ่งคลิปนี้สาวสาฝากแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสาและบ่าวเหน่งเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้ามาพี่น้อง
ครับผม
มาแซ่บๆกับนำกันจ้า
ครับผม มาเลยครับ
นัวๆลุยเลยจ้า
ลุยนำกันครับพี่น้องบัดนี้
เอาเลยอ้าย เอาหยัง
แต่นั่งเบิ่งก็ยังน้ำลายไหลเนาะ
เบิ่งพี่น้อง
เป็นตาแซ่บคัก เอา ลองเลย บ่รีรอนะเจ้านี่เนาะ
อืม
<chuckles> มาลุยนี่ก็นำเลย
หือ
โอ้ย เอา อาโธ่
อืม
เอา คำแรกแหกหมานคือจั่งว่าพี่น้อง ลองเบิ่งครับ แซ่บแซ่บยั่วยั่ว เอา ลองเบิ่ง ลองหามาซิมมากินเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตำสะไบนางครับแซ่บอีหลี
แซ่บ
เอาเลยครับ อื้อหือ ผักเบิดป่ามัน ผักแพรว
แซ่บบ่ ผักแพรว
แซ่บครับ
มันหอม
อืม
เนาะ
ละ
อนุญาตเด้อ บ่ทันละ
อือฮึ <laughs> เปิดค่ายำอยู่ คำแรกเนี่ย เนาะ ครับ พี่น้อง ผักหลายอย่างหลายขะแนงครับมื้อนี้ เลือกกินเอา
มีหลายอย่าง น่ะ
อืม
น้ำแซ่บ แซ่บอีหลี น้ำ
สุดคักสุดแน่แต่นาง
ครับ
บ่หยังดอกข้อยมัน ย้านตัวยาก ยามมื้อคืน
อยากไผ อยากเจ้าเนาะโทษเด้ออ้าย ผักแพรวอะ
จ้ะเอาเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ พี่น้องผักแพรว
มาเลยครับ
กินหอมกินกับลาบเพื่อจะแซ่บเนาะ
แม่น กวางตุ้งครับ
อืม
อืม เข้ากันอยู่
ตกแพ้มันก็เผ็ดอ่ะ
กิน กินแล้วคิดนี่ว่าแม่นหยังเด้ ลองมือว่ารสชาติ ความแซ่บความละมุนของมันนี่เป็นแบบใด ปานนักชิมพู้นเดะบ่ธรรมดาเดะบ่าวนี่ เว้าแล้วเหลียวเบิ่งหน้า <laughs> นะครับเด้อ
ครับ
อืม ครับ
ท่านจะเก็บกำ
หึ
มันเหนียว
มันเหนียว
หึ
อืมเนาะ
หึ
แซ่บ
สดบ่
จบมา <coughs> มันมาถึง ช่วง กลางคลิปแน่
มาพี่น้องแซ่บๆกันจ้า
มันสิเข้าคอนเซปต์ของบ่าวเหน่งแล้ว
จัดไปอ่ะ
เอา
ถ้าบ่มีถ้าบ่แม่นบ่เหน่งบ่แม่นช่องภาษา
แม่น นี่แหละครับ ให้อะไรมัน <laughs> คำตาตีครับ เนี่ย แบบนี้แหละครับผม
ค่ะ
ตั้งมือขึ้นอยู่ดิ
ว่า
ย่านอยู่ของเขียน <laughs> แต่ความสุขของพ่อแม่พี่น้องเนี่ย บ่าวเหน่งย่อมครับ โซ่ให้มึง <laughs> คำตาตีพี่น้องโอ้พูดน่ะ น้ำไหลจนๆเลย เอาละครับเด้อ อืม
แก้มผักครับ ค่ะบ่ คำตายยัง
อืม เยียบ
เงียบกิ๊บ
จับครับ
บอกบ่ออกบอกบ่ถือ
ลิฟต์ก็ยังบังไฟล้านเคยเห็นบ่
เอามาเลยกินเมฆ
อืม แซ่บ มื้อนี้สาวสากับโชว์ฝีมือเองครับแซ่บคือเก่า
แซ่บหน่อย
อืม สุดยอด เพื่อมีมือ
เนี่ย
ฝีมือดีบ่มีตกอืม
อืม
อืม
รสดี
ได้ สบายนางมันพันลิ้นเมื่อกี้ <laughs> ฮะ
อันนี้แซ่บเลย อันนี้แซ่บ มันเข้ากันเนาะ
เขาดี บ่าวเหน่งล่องไปแล้ว เอา มะละก็เข้ากันเอา แบบเด้อ แซ่บกลมกล่อม อืม
ผัก
อืม
หาหยัง
อืม ครับ น่า
ขึ้นช่ายอ่ะ
ใช่
เข้ากันดี มันดับคาว
ลด ลดความดัน อ๋อนี่เสีย
เออนั่นแหละ
ปรุงใส่น้ำกันพี่น้อง กินผัก เสริมภูมิคุ้มกัน ร่างกายแข็งแรง นะครับเด้อ อืม
ลูกสาวบ่มักผักแพรวอะ
หึ
แต่ว่ามัน มันบ่เหมาะสมกับกินกับอันนี้
เออ อืม บ่กินกับเอ่อ แหนมเนืองมันเข้าอยู่
อืม
มันก็ต้อง มีบางอย่างที่เข้ากัน
มันต้องมิกกันให้ได้เนาะ
อืมอืม อืม เข้ากันกับนี่ อันนี้ก็ไข่ มะเขือจั่งซี้นะ อืม
มาพี่น้องมา แซ่บๆเหมือนกันจ้ะ โอ้ยบัดนี้
อืม ว่ามันคักบ่
บ่เจ้าคัก กิโลหนึ่งเด้อพี่น้องเนี่ย สองคน
หึ นี่ผักเกษตรเหรอ
อืม ให้บ่
หึ บ่
เอาไปตองห้องมันเอง
เฮ็ดให้มันดูธรรมชาติอะครับ เป็นตาน่ากินนะ ใส่ใบตองรองเนาะ อืม คิดฮอดสมัยแต่กี้
เป็นหลักตัดใบตองเขาเจ้า
ซังว่าแท้ เจ้าบ่ว่าติ
มันเป็นใบตองแบบว่า บ่แม่นบ้านเฮานะพี่น้อง ปลากล้วยบ่อึดบ่อยากเนาะ กรุงเทพนะ เขาเจ้าเพิ่นเอามาปลูก
อืม ตอนนั้น
อืมแบบแต่ว่าต้นน้ำแซ่บ อืม ไปลักเพิ่นตัดมา อืม
แซ่บพี่น้อง
ฮะ
แซ่บครับ คักอยู่
บ่เผ็ดปานใด
อืม มื้อนี้ไคอยู่มื้อนี้ อืม อืม
แต่ไข่หน่อยพี่น้องผักแถวนี้มันถืก ส่ำนี้สิบบาท
ค่ะ
อืม
กวางตุ้ง
อืม สิบบาททุกอย่าง มันลงมาละ
อืม มักน้ำแล้วเนาะ
มันนัวดีไหม
บ่าวเหน่งนำมะระขี้นกสาวๆไปเบิ่ง
เออ
มันแซ่บเหมือนกัน เข้ากันดีนะครับพี่น้อง ล้ำๆขม
แขวเจ้าดีเนาะ
ๆฮะ
แขวเจ้าดี
อืม
มันจั่งแก่เนาะ
อืม แถวดีดอกก็ธรรมดาคือกันนี่ล่ะ
แซ่บพี่น้อง
ก็เพิ่ง ขึ้นยี่สิบต้นๆหนึ่ง แขวสิบ่ดีจั่งใดอือฮะพี่น้องครับ <laughs> เรียกก็จะให้มึงหน้าผัว <laughs>
หมาละอ่อน
อืมเสียก็เสียไปโลด นะครับเด้อ แซ่บๆคำใหญ่ๆครับ
สุดยอดพี่น้อง สุดเท่านั้นแหละบัดนี้
ครับ
ผักกินบ่เบิดเด้อพี่น้องมันหลายโพด
คือเนาะ อืม
เนาะผัก
อืม
ผักกินบ่เบิด
อืมผมบอก ตอนเจ้าเหมาร้านเขา
อืม มันถูก
อืม
มันคือมะเขืออ้าย
ฮะ
มะเขือ
มะเขือ
ครับ
อยู่ฝั่งพุ่นเนาะ
นี่อยู่ข้างหน้า
ใช่อะ เอา อืม โอ้พริก จังมาเหมือนกัน ขึ้นสบายนางสิว่าจังเดี๋ยวเห็นบักเขียเนาะลองจะเครื่องกันพี่น้องอืมกรอบอืม
เขือแก่มามันนี่เฮาปลาเรียบ
อืม
แซ่บเนาะ
อืมครับลุง
ค่ะพี่น้อง
รู้เลยรู้เลย
คุยเสร็จเนาะ
อืมทำเครื่องจักรแล้วนะครับเด้อมันเป็นคำปิดท้ายพี่น้องมาในเบิดแล้วนะครับเด้อลองไปหามาซิมมากิน ลองเฮ็ดมึงครับแซ่บอีหลี
แซ่บนัว
นะครับอืม
สุดยอดเลยเขากินอะไรแซ่บพี่น้องบ่ปากบ่บอกปานใดเนาะมื้อนี้เฮา
อืม สดน้ำลอง
อื้อหือแฟนคักมื้อนี้
อืม
สุดยอดเอาหยังมาจ้ะ
บ่ครับเนาะ
กิโลหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องเนี่ยสองคนสมอยากเนาะ
เอาละครับตาสาบอกลาพี่ลาน้องเลยครับผม
พี่น้องจ๋ามื้อนี้พามากินตำสะไบนางแซ่บๆนัวๆกับสาวสากับบ่าวเหน่งเนาะ
ครับ ครับผม
มื้อนี้สาวสากับฝากด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสาและบ่าวเหน่งเฮ็ดคลิปต่อไปจ้ามื้อนี้ก็กราบคำว่า
ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ไปครับ